สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นอนุบาลหนึ่ง ห้องครูพิตักและครูปาตี้วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมใน หน่วยกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยหนูน้อยน่ารักนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมย่อยในเรื่อง การนั่งอย่างถูกวิธีมาให้เด็กๆได้เรียนกัน เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอการนั่งอย่างถูกวิธีกันนะคะ ไปเลย
ซึ่งมารยาทการนั่งก็มีระเบียบปฏิบัติเช่นเดียวกับการยืน การนั่งเราต้องนั่งสำรวม กิริยาให้ดูเรียบร้อย โดยถ้านั่งบนเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เราก็จะต้องนั่งด้วยความเรียบร้อย ตัวตรง มือทั้งสองข้างวางบนหน้าขาครับ แต่ถ้าเรานั่งเก้าอี้โดยทั่วไป สนทนาอยู่กับเพื่อนหรือนั่งในที่ต่างๆ เราสามารถนั่งตามสบายได้ แต่ก็ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้ หรือนั่งในท่าที่ไม่สำรวมนะครับ ต่อมาถ้าเราต้องนั่งกับพื้นต่อหน้าผู้ใหญ่
这次
น้องๆควรที่จะนั่งพับเพียบคือการนั่งราบกับพื้น
我真的睡着了。
เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย ตัวตรง มือวางประสานกันไว้ที่ตัก ไม่ควรเอามือเท้าเอวหรือกอดอกนะครับ ท่านี้ปฏิบัติได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ถือเป็นท่าที่สำรวมและแสดงออกถึงการเคารพผู้ใหญ่ครับ หากเรานั่งสนทนากับเพื่อนหรือนั่งอยู่ตามลำพัง เราสามารถนั่งพับเพียบธรรมดา คือการนั่งพับเพียบวางมือไว้บนหน้าขาหรือเอามือเท้าพื้นก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ดูวิดีโอมาแล้ว เด็กๆคิดว่าทุกวันนี้เด็กๆนั่งอย่างถูกวิธีกันหรือยังคะ ก่อนจากกันไปวันนี้คุณครูขอฝากให้ผู้ปกครอง ถ่ายรูปเด็กๆนั่งอย่างถูกวิธีมาหนึ่งท่านะคะ ท่านั่งพับเพียบ ท่านั่งเก้าอี้ หรือท่านั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ก็ได้หนึ่งท่าส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่ม แล้วอย่าลืม สวมแมสก่อนออกจากบ้าน ไม่เข้าชุมชนแออัด และล้างมือบ่อยๆนะคะนักเรียน และเจอกันใหม่ในกิจกรรมพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย